สวัสดีค่ะ ทุกคนเคยสั่งผลไม้และผลไม้เน่าเสียบ้างไหมคะ ปัญหานี้เกิดจากก๊าซเอทิลีนค่ะ แล้วก๊าซเอทิลีนคืออะไรล่ะ เอทิลีนคือก๊าซฮอร์โมนที่พืชสร้างขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมกระบวนการสุกการแก่ของผลไม้ค่ะ โดยเฉพาะในผลไม้ประเภทคลีแมคเทอริก เช่นกล้วยหอมทองค่ะ ซึ่งถ้าหากขนส่งเกิดการล่าช้าเนี่ยอาจทำให้ผลไม้เน่าเสียก่อนถึงมือผู้รับได้ค่ะ และปัญหานี้จะหมดไปนะคะ เมื่อเจอโครงงานของพวกเราค่ะ วันนี้พวกเราขอเสนอกระดาษดูดซับเอทิลีนจากกาบกล้วยที่มีถ่านกัมมันต์ในการยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองค่ะนำเสนอโดยเด็กหญิงการวิชาอนุสาและดิฉันเด็กหญิง rayanalin ชุติเจียนาถ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ โดยหัวข้อการนำเสนอมีดังนี้ค่ะ 1. ที่มาและความสำคัญ 2. จุดประสงค์ 3. วิธีการทดลอง 4. ผลการทดลอง 5. สรุปผลการทดลอง 6. การประยุกต์ใช้ค่ะ โดยที่มาและความสำคัญนะคะ จากปัญหาผลไม้เน่าเสียระหว่างขนส่ง โดยเฉพาะกล้วยหอมทอง ซึ่งเป็นผลไม้กลุ่มคลีแมคเทอริกที่ปล่อยก๊าซเอทิลีนเพื่อสุก โครงงานนี้จึงศึกษาการผลิตกระดาษดูดซับเอทิลีน จากกาบกล้วยที่ผสมถ่านกัมมันต์และแป้งมันสำปะหลังในอัตราส่วนต่างๆ เพื่อดูดซับเอทิลีนค่ะทำให้มีการชะลอการสุกของผลไม้ โดยทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับเอทิลีน ความแข็งแรงของกระดาษ และการนำกลับมาใช้ซ้ำค่ะ ต่อมาที่จุดประสงค์นะคะ 1 คือเพื่อศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกระดาษดูดซับเอทิลีน จากกาบกล้วยที่มีถ่านกัมมันต์เป็นองค์ประกอบในสัดส่วนที่แตกต่างกันค่ะ 2. เพื่อยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองในการขนส่งค่ะ ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือ 1. ได้ทราบสัดส่วนที่เหมาะสมของถ่านกัมมันต์และแป้งมันสำปะหลังค่ะ 2. ได้กระดาษดูดซับเอทิลีนจากกาบกล้วยที่มีถ่านกัมมันต์และแป้งมันสำปะหลังที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สามารถนำไปใช้ในการยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองในการขนส่งได้ค่ะ
โดยวิธีการทดลองของกลุ่มพวกเรานะคะ ก็จะมีขั้นตอนการทำกระดาษค่ะ โดยพวกเราเนี่ยจะนำกาบกล้วยแช่ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 2%เป็นเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ นำกาบกล้วยที่แช่ไว้เนี่ยไปต้มในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 5%เป็นเวลา 2.5 ชั่วโมงค่ะ เราจะกรองเอาแค่เยื่อกาบกล้วยนะคะนำไปอบที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 ชั่วโมงค่ะ นำเยื่อกาบกล้วยที่อบไว้เนี่ยปริมาณ 11.25 กรัม น้ำสะอาด 1.5 ลิตร ผสมกับถ่านกัมมันต์และแป้งมันสำปะหลังในปริมาณที่แตกต่างกันตามส่วนผสมที่เราได้ตั้งไว้นะคะ นำไปขึ้นรูปกระดาษ แล้วก็นำไปอบที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 5 ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะได้กระดาษดูดซับเอทิลีนที่มีถ่านกัมมันต์ในการยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองค่ะ โดยวิธีการทดสอบของกลุ่มพวกเรานะคะ ก็จะมีทดสอบอัตราการดูดซับก๊าซเอทิลีนนะคะ โดยพวกเราเนี่ยจะเลือกใช้เซ็นเซอร์ MQ135 ต่อเข้ากับบอร์ด Arduino Uno SMD R3 นะคะ เพื่อที่จะให้เซ็นเซอร์ MQ135 เนี่ยไปตรวจจับก๊าซเอทิลีนในอากาศ แล้วก็ส่งผลมายังจอ Serial Monitor นะคะ โดยพวกเราจะติดตั้งเซนเซอร์ MQ135 ในกล่องปิดสนิทขนาด 1 ลิตรค่ะ แล้วเราจะฉีดค่าก๊าซเอทิลีนไป 1 มิลลิลิตรนะคะ เป็น 2 ppm นะคะ ในกล่องค่ะ โดยขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะทำเพื่อ calibrate sensor นะคะ ก็คือจะทำให้แบบค่าก๊าซเอทิลีนที่ได้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงต่อความเป็นจริงมากค่ะ เราให้ก๊าซกระจายตัวนะคะ แล้วเราก็ดูผลค่าก๊าซเอทิลีนใน Serial Monitor ค่ะ ทำซ้ำด้วยค่าปริมาณของก๊าซเอทิลีนอื่นๆ เช่น 4 ppm 6 ppm นะคะ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยค่ะ แล้วพวกเราจะมาใช้กับกล้วยหอมทองนะคะ ก็คือเอากล้วยหอมทองเนี่ยใส่ในกล่องที่มีการแปะกระดาษดูดซับเอทิลีนสูตรต่างๆของพวกเรานะคะ แล้วก็เราจะวัดค่าเอทิลีนของกล้วยนะคะ ทุกๆ 3 วันนาน 9 วันนะคะ แล้วก็ทำซ้ำ3ครั้ง แล้วก็หาค่าเฉลี่ยค่ะว่าสูตรไหนเนี่ยมีอัตราการดูดซับเอทิลีนที่ดีที่สุด โดยการทดสอบอย่างที่ 2 ของกลุ่มพวกเรานะคะ ก็คือจะทดสอบการต้านแรงฉีกขาดนะคะ โดยพวกเราเนี่ยจะใช้ชุดขาตั้ง clamp แล้วก็เชือกมาช่วยในการทดลองด้วยนะคะ พวกเราเนี่ยจะเจาะรูที่ด้านบนและด้านล่างของกระดาษนะคะ โดยรูด้านบนเนี่ยเราจะใช้เชือกคล้องกับ clamp นะคะ แล้วก็ด้านล่างเราจะใช้เชือกคล้องกับขวดน้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำในขวดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากระดาษเนี่ยมันจะเกิดการฉีกขาดนะคะ ทำซ้ำ3ครั้งแล้วก็หาค่าเฉลี่ยของน้ำหนักที่กระดาษดูดซับเอทิลีนเนี่ยรองรับได้ก่อนเกิดการฉีกขาดค่ะ
ต่อมาที่ผลการทดลองนะคะ จากตารางอัตราการดูดซับเอทิลีนและน้ำหนักที่รองรับได้ก่อนเกิดการฉีกขาดของกระดาษดูดซับเอทิลีนที่มีส่วนผสมของถ่านกัมมันต์และแป้งมันสำปะหลัง โดยในตารางนี้นะคะส่วนผสมทั้งหมดจะมีเยื่อกาบกล้วย 11.25 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 5 กรัม และจะแตกต่างที่ปริมาณถ่านกัมมันต์ค่ะ ก็คือ 1 กรัม 3 กรัม 5 กรัมนะคะ ส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 1 กรัมเนี่ยจะดูดซับได้ 0.0353 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ แล้วก็ส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 3 กรัม จะดูดซับได้ 0.0372 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ และส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 5 กรัม จะดูดซับได้ 0.0415 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ ต่อมาที่การทดสอบน้ำหนักที่กระดาษดูดซับเอทิลีนรองรับได้ก่อนเกิดการฉีกขาดนะคะ โดยส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 1 กรัมเนี่ยจะรองรับได้ 552.73 กรัมค่ะ แล้วก็ส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 3 กรัม จะรองรับได้ 551.62 กรัม และส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 5 กรัม จะรองรับได้ 553.48 กรัมค่ะ ตามตาราง ต่อมาที่ตาราง 4.1.2 นะคะ จะเป็นตารางอัตราการดูดซับเอทิลีน และน้ำหนักที่รองรับได้ก่อนเกิดการฉีกขาดของกระดาษดูดซับเอทิลีนที่มีส่วนผสมของถ่านกัมมันต์หรือว่าแป้งมันสำปะหลังนั่นเองค่ะ โดยในตารางนี้นะคะส่วนผสมทั้งหมดจะมีเยื่อกาบกล้วย 11.25 กรัม และจะแตกต่างที่ส่วนผสมก็คือถ่านกัมมันต์หรือว่าแป้งมันสำปะหลังค่ะ ก็คือจะใช้ 5 กรัมเหมือนกัน ส่วนผสมที่แป้งมันสำปะหลัง 5 กรัมเนี่ยจะดูดซับเอทิลีนได้ 0.0295 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ แล้วก็ส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 5 กรัมเนี่ยจะดูดซับเอทิลีนได้ 0.0395 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ ต่อมาที่การทดสอบการฉีกขาดนะคะ โดยส่วนผสมที่มีแป้งมันสำปะหลัง 5 กรัมเนี่ยจะรองรับน้ำหนักได้ 554.76 กรัมค่ะ และส่วนผสมที่มีถ่านกัมมันต์ 5 กรัม จะรองรับน้ำหนักได้ 549.84 กรัมค่ะ ต่อมาที่ตาราง 4.1.3 ตารางสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นตารางอัตราการดูดซับเอทิลีน และน้ำหนักที่รองรับได้ก่อนเกิดการฉีกขาดของกระดาษดูดซับเอทิลีนที่ไม่มีส่วนผสมของถ่านกัมมันต์และแป้งมันสำปะหลังค่ะ โดยตารางนี้นะคะจะทดลอง 3 แบบก็คือ 1 ไม่ใช้กระดาษก็จะเป็นกล้วยเปล่าๆค่ะ 2 ก็คือใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ 3 ก็คือจะเป็นกระดาษที่ทำจากเยื่อกาบกล้วย 11.25 กรัมเฉยๆนะคะ ไม่มีส่วนผสมของอย่างอื่น โดยแบบไม่ใช้กระดาษเนี่ยจะสามารถดูดซับเอทิลีนได้ 0.0161 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ และแบบกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยจะดูดซับเอทิลีนได้ 0.0162 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ และแบบใช้เยื่อกาบกล้วย 11.25 กรัมเฉยๆเนี่ยจะดูดซับเอทิลีนได้ 0.0181 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ ต่อมาที่การทดสอบน้ำหนักที่กระดาษดูดซับเอทิลีนสามารถรองรับได้ก่อนเกิดการฉีกขาดนะคะ ก็คือถ้าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยจะรองรับได้ 258.31 กรัมค่ะ และแบบใช้เยื่อกาบกล้วยเฉยๆ จะสามารถรองรับได้ 534.82 กรัมค่ะ
จากตารางข้างต้นเนี่ยเราสามารถสรุปได้ว่า ส่วนผสมที่ประกอบด้วยกาบกล้วย 11.25 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 5 กรัม และถ่านกัมมันต์ 5 กรัมเนี่ยนะคะ เป็นสูตรที่มีค่าอัตราการดูดซับเอทิลีนที่สูงที่สุดก็คือ 0.0415 ppm ต่อ 1 วินาทีค่ะ แล้วก็มีค่าการต้านแรงฉีกขาดนะคะที่เหมาะสมสำหรับนำไปผลิตเป็นกระดาษดูดซับเอทิลีนที่มีถ่านกัมมันต์แล้วก็แป้งมันสำปะหลังเพื่อใช้ในการยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองต่อไปค่ะ โดยการนำกระดาษดูดซับเอทิลีนของกลุ่มพวกเราไปประยุกต์ใช้นะคะ พวกเราเนี่ยก็จะเลือกใช้เพื่อยืดอายุการเก็บรักษากล้วยหอมทองในการขนส่งค่ะ เพื่อที่จะทำให้กล้วยหอมทองเนี่ยสุกช้าลงในการขนส่ง แล้วก็พอถึงปลายทางนะคะ ก็จะไม่เน่าเสียค่ะ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ